วี
ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมบัญชาชุมชัยเวชในเดินหน้าประเทศไทยนะครับ เมื่อสักครู่ผมเดินดูตลาดด้านหลังกระทรวงการคลังก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจที่มีกำลังซื้อสูงทีเดียวได้พบปะแม่ค้าได้พบปะกับคนซื้อพูดคุยกันสิ่งที่เขากังวลก็เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจราคา สองพันห้าร้อยหกสิบ จากตรงนั้นผมมาถึงจุดนี้ นี่คือพระคลังในพระคลังมหาสมบัติเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กระทรวงการคลังนั้นได้กำหนดว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นทั้งความเชื่อมั่นทั้งของคนทำงานทั้งของประชาชนเพื่อที่จะทำให้การค้าการขายอยู่ดีกินดีและมีเงินเก็บสะสมไว้เยอะๆเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นอย่างไรมุมมองของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์น่าสนใจทีเดียวครับและเราจะเห็นว่าปีหน้าการเดินทางของเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรติดตามกันเลยครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้าประเทศไทยทำได้ไหมภายใต้บทบาทหน้าที่ของกระทรวงการคลัง
ผมว่าไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เราพูดกันเนี่ยคือ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เราบอกว่าถ้าเราอยากให้ เศรษฐกิจไทยโตเต็มศักยภาพเนี่ย มันควรจะอยู่ที่ สี่ถึงห้า
สี่ถึงห้าครับ
ฮะ พอเราพูดอย่างนี้ไปเนี่ยทุกคนก็บอกเอ๊ะมันจะถึงสี่หรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับ ด้วยสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าทุกอย่างยังเดินอย่างที่เราทำอยู่เนี่ย
อืม
ปีหน้าเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เขาคาดการไว้เนี่ยก็คงจะโตประมาณสัก
ครับ
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ดีกว่าปีนี้นิดหน่อย
ครับ
นะครับหลายๆเรื่องเริ่มผลิดอกออกมานะครับเริ่มเห็นความหวัง
อ่า อืม
นะครับที่จะก้าวต่อไป
ครับ
เราก็ผลักดันเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ใช่ครับ
นะครับเรื่องรถไฟเรื่องทางด่วนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เหมือนกับปลูกต้นไม้ใหญ่
ครับ
นะครับเริ่มผลิดอกแต่ว่า มันจะเห็นผลก็อีกหลายๆปีนะครับแต่ผลมันออกมาเนี่ย มันคือสิ่งที่ดีตรงที่เราเก็บกินยาว
อ๋อ
นะครับของเหล่านั้นเนี่ยคือสิ่งที่สามารถเก็บกินยาวได้
ครับ
เพราะมันจะเพิ่มประสิทธิภาพประเทศ
เนี่ย
เพิ่มความสามารถในการแข่งขันประเทศ
ครับ
นะครับ นอกจากทำเรื่องยาวแล้วเนี่ยซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเนี่ย ที่ผ่านมาที่เราทำเนี่ย ก็มีการปลูกต้นไม้ เล็กหน่อย
เล็กหน่อย
นะครับเช่นสิ่งที่เราเอาเงินเติมลงไปใน ภาคของ ชุมชน
ชุมชน
นะครับเราบอกว่าเอาเงินลงไปเนี่ยเพื่อไปทำโครงการ
อืม
หรือไปทำสิ่งซึ่งจะพัฒนา
อืม
ท้องถิ่นของเขา
ครับ
โดยเน้นในเรื่องความสามารถในการหารายได้ของเขาจะต้องดีขึ้น
อ๋อ
เราเองเราเน้นนะครับที่จะดูแลเศรษฐกิจในประเทศ
ครับ
นะครับเพราะว่าเรารู้เนี่ยความเสี่ยงของต่างประเทศนี่มีเยอะ
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเราเอง
อืม
เราคิดว่าเรายังไปได้นะครับ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าทำปกติเนี่ย สามจุดสี่เนี่ย
ทำปกติสามจุดสี่ นะ
เราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราควรจะทำให้มันเต็มศักยภาพเถอะ
ครับ
สิ่งที่เราพยายามอยากจะแก้ก็คือว่าทำยังไงให้ประชาชนเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
กินดีอยู่ดี
อ่าฮะ
ก็คือต้องการต้องให้สร้างโอกาสให้เขาสามารถหารายได้ได้
อืม
เศรษฐกิจต้องมีการเจริญเติบโตเขาถึงจะทำงานได้ใช่ไหมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
เราจึงบอกว่าโอเคจะกู้เงินเพิ่มขึ้น
ใช่
นะครับ อีกแสนหกหมื่นกว่าล้าน
ครับอืม
กู้ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อยกระดับ
อ่า อืม
ประเทศ
อืม
และเพื่อปฏิรูปประเทศ
อืม
ให้เราสามารถก้าวข้าม
อ่าฮะ
ปัจจุบัน ไปสิ่งที่รัฐบาลตั้งไว้
อืม
คือ สี่จุดศูนย์
สี่จุดศูนย์ ฮะ
นะครับ
ครับ
ทีนี้การจะก้าวไป สี่จุดศูนย์ เนี่ยทำเฉพาะส่วนกลางพอไหม
ไม่พอ
เราก็บอกว่าเออเราส่วนกลางก็ลงไปตั้งเยอะแล้ว infrastructure ทั้งหลายโครงการรถไฟรถไฟทั้งหลาย
อ่า ครับ
ลงตั้งเยอะแล้ว แล้วถ้าเราโตเฉพาะตรงกลางแล้วข้างนอกยังไม่โตทำได้ไหมคำตอบคือบอกโอ้ไม่ได้
ครับอืม
ถ้าเราต้องการก้าวไป สี่จุดศูนย์ มันต้องให้ทุกๆเขตทุกๆจังหวัด สามารถก้าวไป สี่จุดศูนย์ ได้พร้อมๆกัน
พร้อมกัน
นะครับ
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าโอเค
อ่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอางบเหล่านี้เนี่ย
อืม
ลงไปให้กลุ่มจังหวัดเลย
ครับ
กลุ่มหนึ่งสัก ห้าพัน หกพัน ล้านสิ
ครับ
ให้เขาลงไป ลงทุน
อืม
ในสิ่งที่เราเขาเรียกว่า ยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัดจริง
อ๋อ
ๆยุทธศาสตร์เขาจะต้องรองรับ
อ่า ครับ
เพื่อที่จะให้สามารถ กลุ่มจังหวัดเขาก้าวข้ามไป สี่จุดศูนย์ ให้ได้
ให้ได้อ๋อ
แล้วนั่นคืออะไรล่ะ
อ่าฮะ
เขาต้องเป็นคนคิดเอง
อ๋อ
ส่วนกลางเราไม่เป็นคนคิดให้
ครับ
เพราะเราเป็นคนคิดมันก็มันก็กลายเป็นเรื่องส่วนกลางไปทำให้
เรื่องส่วนกลางอีกไงฮะครับ
นะครับ แล้วก็มีคนคิดบอกว่าไอ้ถ้าส่วนกลางคิดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย นะครับไอ้งบประมาณที่ลงไปมันก็รั่วไหลอ่ะ
อ๋อ
กว่าจะไปถึงเขาเนี่ยมันก็เหลือน้อย
อ่า
ทีนี้ให้เขาคิดเอง
ให้คิดเองจะช่วยให้คนที่ทำงานหรือวัยทำงานเนี่ยเขาสามารถจะดูแลตัวเองจากเรื่องมาตรการทางภาษียังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าภาษีเนี่ยเป็นรายได้หลัก
อืม
ของประเทศ
ครับ
นะครับ สิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าการจัดเก็บภาษีเนี่ย
อืม
จะต้องมีความเป็นธรรม
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่รั่วไหล
ไม่รู้อะไรอืม
นะครับ ปัจจุบันที่เป็นปัญหาอยู่ในประเทศเราเนี่ยในเรื่องของภาษีก็คือว่าการรั่วไหลเนี่ย
อืม
มีค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นนะครับ คนสองล้านกว่าคนเนี่ยจ่ายภาษีเพื่อดูแลคน
อืม
หกสิบ ล้าน
หกสิบล้าน
นะครับ คนเหล่านี้เนี่ย รัฐบาลได้ดูแล
อืม
ไป ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ตรงที่ว่าเราลดอัตราภาษีลงมา แล้วก็เพิ่มลดหย่อน
ใช่
ให้มากขึ้น
ครับ
นะครับ ซึ่งจะทำให้คนที่เสียภาษีเนี่ย นะครับ เสียภาษีน้อยลง
อ่าฮะ
ไปค่อนข้างมากนะครับ และเนื่องจากอัตราเนี่ยเราเพิ่งลดหย่อนลงมาเนี่ย
ครับ
ก็ก็คงยัง ไม่มีอะไรที่จะเพิ่มยกเว้นมาตรการเล็กๆน้อยๆเมื่อเหมือนกับที่เราทำตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
เรื่องช็อปเพื่อช่วยชาติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ชอบช่วยชาติ ช่วยช่วยชาตินี่
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ คนเหล่านี้
ครับ
ได้มีโอกาสเสียภาษี
อ่าฮะ
แล้วก็หาโอกาสที่จะให้คนเหล่านี้เนี่ย
อืม
ได้หักลดหย่อนเพิ่มขึ้น
อ๋อ
แต่มาตรการเหล่านี้เนี่ยมันจะยาวไม่ได้
อ๋อ
นะครับ มันเป็นไม่ใช่มาตรการที่ที่สามารถที่จะทำได้อย่างยาวๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ย เรื่องการรั่วไหลเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายาม ดูแลไม่ให้ไม่ให้เกิด
ครับ
แปลงสัญชาติเพื่อจะลดภาษีอะไรอย่างเงี้ยไอ้ไอ้เรื่องเหล่านี้มันก็เกิดขึ้น
ครับ
แต่เนื่องจากเราเองเราเน้นเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นไอ้ของเหล่านี้เราก็บอกว่าผู้ประกอบการขอให้ทำให้ถูกและให้สุจริตเถอะนะครับ
อืม
แล้วจริงๆเนี่ยผู้ที่ประกอบการที่ทำถูกต้อง โดยเฉพาะลงไปเรื่องของการทำบัญชี ซึ่งเราส่งเสริมมากนะครับในการทำบัญชีเดียวเนี่ย
ใช่ครับ
ผู้ที่ทำเหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายลดลงไปเยอะ
อืม
แต่ว่าในการออกแบบของเราพยายามส่งเสริมให้มามี มาตรการส่งเสริมขณะเดียวกันก็มีมาตรการล้อมไว้ด้วย
ล้อมไว้ด้วยอ่า
เช่นเราบอกว่าปีหกหนึ่งขึ้นไป
ครับ
คนที่จะไปกู้เงินแบงก์
อ่า
ต้องใช้บัญชีจากสรรพากรนะ
ที่สรรพากรนะ
นะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณจะบอกว่ามันสรรพากรฉันไม่ถูกจะไปเอานั้นไม่ไม่ได้ละแบงก์แบงก์จะให้ไม่ได้แล้วล่ะนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยพยายามเข้าสู่ระบบ
ไม่ได้แล้ว อ่า
และผมเชื่อว่าถ้าเราอุดเรื่องรั่วไหล
ครับ
ได้เนี่ย
อืม
ไอ้ภาษีของเราก็จะกลับขึ้นมาเองซึ่งเมื่อภาษีกลับขึ้นมา
อืม
ในการที่จะปรับลดอะไรให้กับคนซึ่งเขาเสียอยู่ตอนนี้มันก็จะมีโอกาส
มากขึ้น
ที่จะทำได้นะครับ อีกส่วนที่เราสำคัญเนี่ยที่เราพยายามดูแลก็คือ คนซึ่ง รายได้น้อย
รายได้น้อย
นะครับคนยากคนจนทั้งหลายแต่ว่าในเรื่องเงินเดินทางเนี่ย
ครับ อืม
เป็นสิ่งที่เรา คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ
สำคัญ
นะครับอย่างมีคนบอกอะบอกว่า
อืม
เอ่อรายได้วันละสามร้อย
ครับ
นะครับ บ้านอยู่ไกลนะครับเดินทางเข้ามาทำงาน
อา ครับ
ในกรุงเทพเข้ามาในใจกลางเมือง วันหนึ่งเดินทางเสียไปสองร้อยแล้ว
อา
แล้วเหลือร้อยหนึ่งถามว่า
ร้อยหนึ่ง
ดำรงชีพอยู่ได้ไหม
ครับ
แม้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราคิดนะครับเพื่อที่จะยังไงทำยังไงที่จะช่วยเขา
อะฮะ ครับ
ในโครงการ e-payment ของเราที่เราทำมาก็มีส่วนหนึ่งในเรื่องของสวัสดิการของภาครัฐ
อะฮะ
นะครับเมื่อ e-payment เหล่านี้เสร็จ ทุกคนเหล่าคนเหล่านี้ก็จะมีบัตรของตัวเอง
ครับ
ที่จะสามารถนำไปขึ้นรถเมล์ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟซึ่งได้ราคาลดได้
อ๋อ
นะครับ
ท่านคาดหวังว่าระบบนี้จะเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่
เอ่อกลางปี
กลางปีหกสิบ
กลางปี ครับ โอกาสดีเลย์ยังมี นะครับเพราะว่ามีปัจจัยหลายเรื่อง
ครับ
นะครับ อย่างเรื่องรถเมล์เนี่ย
อือฮึ
มันก็ต้องอยู่ที่ ไอ้ตัวตัวอ่าตัวอ่านอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเขาตอนนี้เปิดประมูลละ
ตัวอ่าน ด้วยอืม อ๋อครับ
นะครับก็หวังว่าเขาจะทำได้ทันนะครับ
อือฮึ
ไอ้รถ อื่นๆรถไฟนะครับ
ครับ
ที่จะใช้ร่วมกันนะครับ
ใช้ร่วมกัน
เช่นรถไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยเราก็กะให้ให้เขาลดราคาได้นะ
ใช่ อ๋อ
สำหรับคนกลุ่มนี้
อ๋อ
เพราะว่า คนกลุ่มนี้จะได้มีโอกาสได้ขึ้นรถไฟฟ้าที่ที่สะดวกด้วยนะ
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าเรื่องตั๋วร่วมเขา
อืม
จะสำเร็จ
ครับ
จบลง
อา
อย่างตามตามที่ว่าไหม
ครับ
ขณะเดียวกันของกลุ่มรัฐวิสาหกิจ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคเนี่ย
อา
เราก็กำหนดในเรื่องของ e-payment เลยบอกว่าเขาจะต้องไปติดตั้ง
อืม
เครื่องรับอ่านบัตรเนี่ย
เครื่องรับอ่านบัตรเนี่ย
ให้เสร็จให้ได้ประมาณเดือนเมษาพฤษภานี่แหละ
อ๋อ
นะครับในเมษาเนี่ยขอให้เขาติดให้หมดเพราะฉะนั้นต้นพฤษภาก็คงใช้ได้ละ
ครับ ครับ
ทุกคนก็น่าจะใช้ได้
ครับ
แต่ของภาค ราชการอันนั้นหน่วยรัฐวิสาหกิจทั้งหลายอาอาจจะง่ายหน่อย
ครับ
นะครับเพราะว่าเหลือแต่แค่ติดตั้งนะครับซึ่งแต่แน่นอนเขาต้องไปเขียนโปรแกรมนะครับ
ใช่ครับ
ว่าเจอบัตรอย่างนี้อ่านแล้ว
อ่านได้ไหม
ลด ห้าสิบ
อา
บัตรอย่างนี้อ่านแล้วลดยี่สิบอะไรเงี้ยมันก็มันต้อง
ครับ
มันต้องมีโปรแกรมที่เขียน
ครับครับ
แต่ก็ยืนยันได้ว่า รัฐบาลดูแล
อืม
นะครับผู้ที่มีรายได้น้อย
ครับ
อย่างน้อยขอให้เขาสามารถดำรงชีพนะครับและครองชีพอยู่ได้
อะฮะ
และก็พยายามสร้างโอกาสให้เขา
ครับ
นะครับให้เขาสามารถก้าว ข้ามไปจาก ความยากจนนะครับ และแน่นอนนะครับที่เขาพูดกันนะครับ การลด ความเหลื่อมล้ำ
อืม
ที่ดีที่สุด นะครับ คือเรื่องการศึกษา
การศึกษานะครับ
นะครับ เมื่อคนมีโอกาสได้ศึกษา
อืม
นะครับ เขาก็จะสามารถพัฒนาและปรับตัวเองขึ้นไปอยู่อีกระดับหนึ่งได้
ครับ
นะครับเขาจะสามารถคิดเองได้ นะครับ ทำเองได้ แทนที่จะบอกบอกมีคนมาบอกว่าต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้นะครับ
ทำนั่นทำนี่
ซึ่งอันนี้เราก็หวังว่า เราจะทำได้นะครับแล้วก็การปฏิรูปศึกษาเนี่ยก็ รัฐบาลนี้ก็ทำมาค่อนข้างเยอะแล้วก็หวังว่าก็จะเป็น จุดเริ่มต้นที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำของประเทศเนี่ยค่อยๆลดลง
ท่านผู้ชมครับพระคลังในพระคลังมหาสมบัติถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคอยดูแลเรื่องของการทำมาค้าขายและเงินคงคลังของประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับนับจากนี้เป็นต้นไป สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำลังจะมาถึงและต่อเนื่องความมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนของประเทศไทยนั้นอยู่ในมือของประชาชนคนไทยภายใต้การขับเคลื่อนของกระทรวงเศรษฐกิจหลายๆแห่งแม้แต่กระทรวงการคลังนั่นเองครับและทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี
ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ สม บูรณ์